Lavoro.
งาน
Lavare.
ล้าง
Latte.
นม
Letto.
เตียง
Leggere.
อ่าน
Lezione.
บทเรียน
Luogo.
สถานที่
Luce.
แสง
Lunedì.
วันจันทร์
Lungo.
ยาว
Libro.
หนังสือ
Linea.
เส้นทางสาย
Limone.
มะนาว
Lingua italiana.
ภาษาอิตาเลียน
Lasciare.
ปล่อยทิ้ง
Lato.
ด้าน
Lavagna.
กระดานดำ
Lettera.
จดหมาย
Legume.
พืชตระกูลถั่ว
Madre.
แม่
Maggio.
พฤษภาคม
Male.
ไม่ดีป่วย
Mangiare.
กิน
Mano.
มือ
Macchina.
รถยนต์
Mattina.
ตอนเช้า
Mese.
เดือน
Medico.
หมอ
Metropolitana.
รถไฟใต้ดิน
Mercoledì.
วันพุธ
Mese prossimo.
เดือนหน้า
Migliore.
ดีกว่าที่ดีที่สุด
Minuto.
นาที
Mercato.
ตลาด
Marito.
สามี
Matita.
ดินสอ
Museo.
พิพิธภัณฑ์
Musica.
ดนตรี
Natale.
คริสต์มาส
Natura.
ธรรมชาติ
Nave.
เรือ
Necessario.
จำเป็น
Negozio.
ร้านค้า
Nero.
สีดำ
Neve.
หิมะ
Niente.
ไม่มีอะไรเลย
Occhio.
ตา
Ottobre.
ตุลาคม
Oggi.
วันนี้
Olio.
น้ำมัน
Ombrello.
ร่ม
Uomo.
ผู้ชาย
Ora.
ตอนนี้ชั่วโมง
Orologio.
นาฬิกา
Organizzare.
จัดการวางแผน
Ospedale.
โรงพยาบาล
Padre.
พ่อ
Paese.
ประเทศเมือง
Pagina.
หน้า
Panino.
แซนด์วิช
Pane.
ขนมปัง
Pantaloni.
กางเกง
Parcheggio.
ที่จอดรถ
Parlare.
พูด
Parola.
คำ
Partita.
การแข่งขัน
Passaporto.
หนังสือเดินทาง
Pasto.
มื้ออาหาร
Pasta.
พาสต้า
Paziente.
ผู้ป่วย
Penna.
ปากกา
Pensare.
คิด
Quando.
เมื่อไร
Quanto.
เท่าไร
Quasi.
เกือบ
Ragione.
เหตุผล
Ristorante.
ร้านอาหาร
Ritorno.
กลับมา
Rosa.
กุหลาบ
Rosso.
สีแดง
Ruota.
ล้อ
Rumore.
เสียงดัง เสียงรบกวน
Regalo.
ของขวัญ
Ricordare.
จำได้
Ricco.
รวย
Rispondere.
ตอบ
Riga.
เส้นแถว
Scuola.
โรงเรียน
Settimana.
สัปดาห์
Sedere.
นั่ง
Sedia.
เก้าอี้
Sorriso.
รอยยิ้ม
Sapere.
รู้
Saltare.
กระโดด
Sangue.
เลือด
Sempre.
เสมอ
Serata.
คืน
Settembre.
กันยายน
Sbaglio.
ความผิดพลาด
Scegliere.
เลือก
Scrivere.
เขียน
Sapere.
รู้
Studiare.
เรียน
Svegliare.
ปลุก
Suono.
เสียง
Subito.
ทันที
Telefono.
โทรศัพท์
Tempo.
เวลา
Terra.
ดินโลก
Tè.
ชา
Trovare.
หาพบ
Tardi.
สาย
Tornare.
กลับมา
Tramonto.
พระอาทิตย์ตก
Triste.
เศร้า
Turista.
นักท่องเที่ยว
Tutti.
ทุกคนทุกสิ่ง
Tavolo.
โต๊ะ
Tagliare.
ตัด
Lavoro.
งาน
Udito.
การได้ยิน
Ufficio.
สำนักงาน
Uscire.
ออกไป
Utile.
มีประโยชน์
Universo.
จักรวาล
Valore.
คุณค่ามูลค่า
Veloce.
รวดเร็ว
Vacanza.
วันหยุดวันพักผ่อน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามไว้เลยในตอนต่อไปมีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับสิ่งคำศัพท์ภาษาอิตาลีอีกเพียบ